แต่ว่าในช่วงตั้งแต่ด่าน 1 ยันถึงด่าน 6 ลิงที่คนไม่สนใจเลยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมอี้จากช่องอ๋ออี้ วันนี้เราจะมาไกด์ลิงให้กันนะครับ ทั้งลิงดินและลิงไฟ แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องการอัพ skill status นะครับผม ประโยชน์ของลิงในแต่ละด่านนะ เอาล่ะ ไปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้า Up Skill แล้วนะครับผม ตอนนี้ทาง 12 หาง TH นะฮะเขาเปิดอยู่ที่เลเวล 65 นะครับผม ผมจะแนะนำเวล 95 เลยนะ สายแรกนะฮะ ไม่ใช่สายแรกสิ สายของผมนะครับผม ที่ผมอยากจะเล่นนะ ผมจะอัพให้ดูก่อน แล้วคราวนี้ผมจะทำ skill ลิงดินแท้กับลิงไฟแท้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เอาละเริ่มกันเลย ก่อนอื่นผมใส่ไปตรงนี้เลเวล 95 นะครับผม หน้าแรกนะครับผมจะอัพมิงเกะขั้น 2 นะครับผม heal ผมจะอัพขั้น 1 นะครับ เพื่อที่จะอัพ skill ด้านล่างได้นะครับ แล้วด้านล่างนี้ผมเอาเต็มหมดเลยนะ ก็ลองดูนะครับ ส่วนของทางด้านลิงไฟนะครับ ผมต้องเกริ่นก่อนว่าผมจะเล่นลิงดินเป็นหลักนะ แต่ลิงไฟเป็นลิงรองนะ ผมจะอัพ fireball เต็มนะครับผม อัพ phoenix เต็มนะครับ แล้วก็จะข้าม skill แถวนี้มาเลยนะครับ มาอัพ skill แถวนี้ให้เต็มนะครับผม ตามด้วยพื้นไฟนะครับ แล้วก็มาอัพอันนี้ขั้นหนึ่งนะครับ แล้วมาอัพพื้นไฟอีกรอบหนึ่งให้มันเต็มนะเนี่ยฮะหน้าลิงไฟผมจะทำเป็นแบบนี้นะครับผม ต่อมาของทางด้านลิงดินนะครับ มาดูกันจับอันนี้เต็มกาดีน่าเต็ม skill ดาบผมไม่เอานะครับ ผมไม่ได้ใช้นะฮะอัพอันนี้เต็ม อันนี้เต็มนะครับผม อัพยังไงก็ได้นะฮะให้มันเต็มนะฮะ อันนี้ผมเอาขั้นเดียวนะครับ นี่นะฮะ skill ทางด้านลิงดินผมจะเป็นแบบนี้นะครับผม โอเคครับ ต่อไปทางด้านสาย C นะครับ ผมจะอัพราวล็อก อัพลด SP นะครับผม แล้วก็เอา fireball นะครับ แล้วผมจะมาเอา summon soul นะครับผม แล้วลงมาด้วยหมัดนะครับ แล้วก็ภูเขาไฟ แล้วก็ลงมาหมัดซีนะฮะ แล้วก็ตัวไฟนะฮะ เล็กอีกอันหนึ่งนะ อันนี้นะดีมากๆเลยนะครับผม จะเพิ่ม status ทั้งหมด 10 นะครับ แล้วผมต้องอธิบายก่อนว่า เอ๊ะทำไมผมเอากาดีน่าเต็ม เอาฟีนิกเต็ม ตอน summon soul นะ ถ้าคุณ summon soul ท่านผู้ชมนะ summon soul กาดีน่า ท่านผู้ชมจะได้ ATK นะฮะ ซึ่งหมัดมันแรงตามค่า ATK นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องการ status ด้วยเนาะว่าเล่นลิงไฟอัพ status อะไรนำดี เล่นลิงดินอัพ status อะไรนำดีอะไรอย่างงี้นะฮะ ส่วนเรื่องฟีนิกนะครับ ถ้าท่านผู้ชม summon soul กับฟีนิกท่านผู้ชมจะได้เป็นเทลนะครับผม ส่วนบุ๋ย2ขั้นทำไมถึงผมต้องเอาบุ๋ย2ขั้น เพราะว่า skill มันไม่เหลือแล้วเนาะ แล้วถ้าผมไม่อัพบุ๋ยเนี่ยผมจะไม่ได้อันนี้นะครับ เพราะ skill มันจะไม่ถึงเนี่ย เห็นไหมที่มันเป็น 12/12 นั่นแหละครับผม เอาละตอนนี้ก็ต้องจบของสายที่ผมอยากจะเล่นไปก่อนนะครับ ต่อมาสายลิงดินแท้นะครับผม ผมแนะนำเลยอะลิงดินแท้เป็นสาย summon เพื่อนเนาะ เป็นแบบสายช่วยเพื่อน ผมอัพอย่างนี้เลยนะ ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับผม ผมจะเน้นประโยชน์นะครับ เน้นใช้งาน คือสายลิงดินแท้เนี่ย นี่เลย ไปได้ทุกที่นะครับผม อัพทุกอย่างของลิงดินให้เต็มนะครับ เพื่อที่จะเอาไปลงด่านนะฮะ อันนี้อัพไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ จะเหลืออีกขั้นหนึ่ง ท่านผู้ชมจะเอาอันนี้ของกาดีน่าก็ได้กาดีน่าจะตั้งป้องกันได้นะ แต่เป็นผมเอา Summon Soul ดีกว่านะครับผม จะเหลือ skill อันนี้อยู่อีก2 skill นะ ก็อัพ Fireball ไป นี่คือลิงดินแท้นะครับผม ต่อมาลิงไฟแท้นะครับผม 95 heal ผมว่าลิงไฟแท้ไม่ค่อยจำเป็นนะ ผมไม่เอา ผมไม่อัพให้เขาเลยดีกว่า แล้วผมก็จะอัพ skill มาอย่างนี้สำหรับสาย PVP เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งตอนเซิร์ฟ TH เปิดเวล95นะฮะ จะรีเป็นสาย PVP ละผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ อัพไปเลยนะฮะผมลิงไฟแท้นะครับ เราจะมีอัพ skill ราวล็อกของลิงดินเสริมเข้ามาด้วยนะครับ ผมมันเหลือ skill หนึ่งผมมาลงให้นี้แล้วกัน แล้วผมก็จะมาอัพอันนี้ Fireball จำเป็นมากนะครับลิงไฟนี้ แล้วก็อันนี้นะฮะ เราจะไม่เอาไอ้นี่นะฮะลด MP เนี่ยผมไม่เอานะ แล้วก็จะมาเป็น Summon Soul ตัวแดงของลิงไฟนะครับผม แล้วก็อันนี้นะฮะ แล้วก็เหลือขั้นหนึ่งนะฮะ ผมอัพอันนี้ นี่ก็เป็นการจบการอัพ skill ของลิงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ต่อไปผมจะพูดถึงเรื่อง status นะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราก็จะมาแนะนำ status ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ของลิงนะ ของลิง ผมบอกไว้ก่อนของลิง ถ้าเป็นลิงดิน ฟังดีๆนะ อัพ VIT ให้ถึงประมาณ 2,500 อัพ INT ประมาณ 100 นะครับ ที่เหลือลง ATK นะฮะ ลิงดิน ถ้าเป็นลิงไฟให้อัพ INT ประมาณ 100 อัพเลือดให้ได้ประมาณ 1,400 หรือ 1,200 นะครับ ที่เหลือลง Tel ยาวๆเลยครับ นี่คือสำหรับลิงไฟนะครับ โอเคครับ ต่อไปอธิบายเรื่องด่านนะครับผมว่าลิงจะมีประโยชน์ในด่านอะไรบ้างนะครับ และไม่มีประโยชน์อะไรบ้างนะครับผมไปกันเลย เราจะมาพูดถึงด่านกันนะครับ ว่าลิงจะมีประโยชน์ในด่านไหน และไม่มีประโยชน์ในด่านไหนนะทั้งลิงดินและลิงไฟนะครับผมมาถึงตอนช่วงแรกนะครับ ในช่วงของเลเวลของลิงเนาะผมว่าลิงจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ในช่วงเลเวล 75 ขึ้นไป นั่นน่ะลิงจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดละแต่ว่าแล้วช่วง1ถึงไอ้50อะไรเงี้ยมันไม่ดีหรอ มันก็ดีนะฮะแต่ว่าในช่วงตั้งแต่ด่าน 1 ยันถึงด่าน 6 ลิงที่คนไม่สนใจเลยนะครับผมจะมีมาสนใจอีกทีก็ลิงบูมบูมเลยลิงแบบ double one ลิงกูโน1อะไรเงี้ยผมก็ต้องขอโทษในคำหยาบคายนะ7/3ครับผมเป็นทั้งด่านเวลพาเวลด่านหาตังด่านหาของด่านหาสัตว์เลี้ยงอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็พอมา8/6ลิงดินก็ถามว่ามีประโยชน์ไหมผมว่าไม่มีนะ ยังสู้แบบพวกลูกพี่ตุ่นไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วลิงจะมีบทบาทอีกทีนึงก็ด่าน 10/5 เลยปะเพราะด่าน 9/6 นี่ลิงไม่ได้ลงอยู่แล้วนะลิงเขามาเวลกันด่านนี้นะอย่างเช่นของผมนี่ก็ลงไป305ตานะ ทั้งหาหินเอ่ยแล้วก็มาเวลนั่นนะครับแล้วก็ลิงจะมามีบทบาทอีกทีด่านนี้เอามาช่วยยืนแท้งเป็นเพื่อนวานได้แล้วก็เอามาทำ KO มอนได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นโนหนึ่งของด่านนี้เลยนะผมยกให้ทั้งคาวเนาะ น่าจะ OP สุดละ ต่อมาลิงไฟล่ะลิงไฟในด่าน1ถึง10เนี่ยผมว่าผมอย่าว่าผมเลยนะผมว่าลิงไฟไม่มีประโยชน์ในช่วงนี้ลิงไฟจะไม่มีประโยชน์ในกับบอสกับบอสเนี่ยผมให้ลิงไฟเนี่ยโนหนึ่งของสำหรับลิงนะ ลิงดินในบอสนี่ยากนะครับ ที่แบบจะเอาไปเล่นอะไรอย่างงี้ นี่ผมพูดจากใจที่ผมเป็นคนเล่นลิงเลยนะ ตั้งแต่แบบบิ๊กบัคยันมาเซิร์ฟเนี่ยผมก็ยังเล่นลิงนะฮะ ผมก็จะมาอธิบายด่านเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้คลิปของเราก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เนื่องจากที่ผมลงคลิปช้าเนาะ ก็เนื่องจากผมแบบช่วงนี้สอบ final นะฮะของมหาลัย ตอนนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อย ผมก็จะพยายามลงคลิปให้มากขึ้นนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ ที่สำคัญเลยฮะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ไว้เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ